สำหรับรถมีทะเบียนแล้วทะเบียนเดิมก็เป็นกทมรถมีเล่มแล้วนะครับต้องการที่จะซื้อป้ายขาวเพื่อเปลี่ยนทะเบียน ก็คือเมื่อเลือกเลขป้ายขาวได้แล้วก็ สามารถชำระเงินจอง 50% หรือจะชำระครบเลยก็ได้ ก็ส่วนเอกสารในการดำเนินการเปลี่ยนก็คือ นำ เล่มจริงสำเนาบัตรใบมอบอำนาจมาแจ้งให้เรา มานำส่งเราเพื่อแจ้งขอเปลี่ยนทะเบียนได้เลยครับผมใช้เอกสารก็คือ 1 เล่มตัวจริง 2 สำเนาบัตรประชาชน 3 ใบมอบอำนาจ เพื่อใช้ในการขอเปลี่ยนทะเบียนนะครับผม ส่วนในกรณีที่จดทะเบียนแล้วแล้วรถยังติดไฟแนนซ์อยู่ ก็สามารถแจ้งไฟแนนซ์ขอยืมเล่มเพื่อขอเปลี่ยนทะเบียนได้เลยครับแล้วก็นำเอกสารของทางไฟแนนซ์นั้นแนบสำเนาบัตรใบมอบอำนาจแล้วก็มาให้ทางเรา ยื่นสลับเพื่อขอเปลี่ยนทะเบียนได้เลย ใช้เวลาดำเนินการประมาณ3วันบวกลบครับโดยประมาณครับผม
สนใจทะเบียนรถ หรือปรึกษาปัญหาทะเบียนรถฟรี ติดต่อเราโดยตรงได้ที่ 083-100-3333 หรือที่ Line Official @tabien2u แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ